สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวขอมารีวิวกันอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราจะรีวิวก็คือรองพื้นนะคะ ยังไงก็ติดตามชมนะจ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะทารองพื้นนะคะ เราก็จะต้องเตรียมผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พูดง่ายๆว่าถ้าผิวมันโอเคอ่ะมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะเนาะ การลงรองพื้นมันก็จะลงได้ง่ายขึ้นเรียบเนียนขึ้นนะคะ ก็สกินแคร์ก็จะเป็นตัวเดิมๆที่ใช้ประจำแต่รอบนี้เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวอัมลาเจลลี่นะคะ ตัวนี้ก็แบบ หน้าหนาวอะเนาะเราก็จะต้องแบบบำรุงเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ให้มันช่วยกักเก็บน้ำในผิว นี่ตัวนี้จ้าทุกคนสิ่งที่เราจะรีวิววันนี้นะคะ เนี่ยเราเตรียมผิวง่ายๆสั้นๆ แล้วเราก็จะลงตัวนี้ให้ชมเลยว่าผลงานเขาเป็นยังไงมั่ง packaging นี่น่ารักมากที่สอยมานี่ packaging ล้วนๆเลยนะคะ ไม่ใช่อื่นใดอ่ะดูงานสีเขานะคะ ก็ถือว่าตอนที่ซื้อนี่คือแบบสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะแบบเราก็มั่วๆเอาเลยแหละนะ ตัดสินใจนะเดี๋ยวนั้นแบบเฮ้ยสีอะไรดีวะที่จะเข้ากับผิวเราได้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสาย kbeauty ไงทุกคนคือแบบก็มีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ก็เอาเหอะ ตอนที่ซื้อ สี่ร้อยกว่าบาทนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้นะคะ หน้าทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะลงรองพื้นเราก็ควรจะลงกันแดดเนาะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วรองพื้นอ่ะเขาบอกว่ามี เอส พี เอฟ สามสิบอ่ะ แต่เราก็ไม่ได้หรอกนะคะ เพื่อให้หน้าเราอ่ะ สวยงามนะคะ ผิวพรรณสวยงามไม่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องลงกันแดดตัวนี้เข้าไปก่อนนะคะ ให้มันแบบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนาะเนาะ ให้มันมั่นใจอ่ะ สองข้อนิ้วด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ให้มั่นใจในประสิทธิภาพการกันแดดนะคะ ลงไปยันคอเลยนะคะทุกคน ต่อให้แดดออกมั่งไม่ออกมั่งนะคะ ก็ต้องลง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแพคเกจจิ้งใกล้ๆกันนะคะ เน้นภาษาเกาหลีค่ะ เลยไม่รู้จะแบบอธิบายกันยังไงอ่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษก็คือแบบไม่มีเนาะ <laughs> ดูงานสีเขาไปก่อน ตอนแรกแอบลุ้นมากว่าสีเนี่ยจะเข้ากับเบ้าหน้าโทนสีผิวเอเชียอย่างเราหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่ผิวค่อนข้างเหลืองนะคะ งานสีเขาแบบเออมาเทียบดูก็ดูเนียนๆดีอะไรดีนะคะ ดูเป็นธรรมชาติดีอยู่อย่างนี้อ่ะ ได้เวลานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาบีบใส่หน้ากันเถอะนะคะ นี่ค่ะ ก็มันจะมีความ เรียกว่าหนืดอยู่เนาะ ไม่ถึงกับว่าเหลวปื๊ดลงมานะคะ จะบอกว่าถ้าเทียบกับโจวีน่า โจวีน่าน่าจะเหลวกว่านะ เดี๋ยวเราลงให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ครึ่งหน้านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เอาง่ายๆใช้มือลงเลยแล้วกัน เพราะว่าใช้ตัวอื่นลงก็คือแบบใช้ฟองน้ำก็ขี้เกียจล้างอีกงี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจากที่ทำทำมา <laughs> น่าจะถนัดมือมากกว่านะคะ แบบว่า hand handmade นะคะ เป็นแบบ original นิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆความรู้สึกเนี่ย คือมือมันก็มีอุณหภูมิของเราด้วยอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ช่วยให้ เกลี่ยได้ง่ายขึ้นในความส่วนตัวนะนะคะ เพราะว่าจะเป็นคนแบบมือค่อนข้างอุ่นอะไรเงี้ย อ่ะ เนี่ยเทียบครึ่งหน้าให้ดูเลยนะคะว่ามันมีความเป็นยังไงบ้าง คืองานสีก็ พอไปกันได้อยู่งี้ นะคะ ดูความเรียบเนียนอะไรเงี้ยก็ถือว่า โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลงส่วนที่เหลือไปแล้วกันนะคะ เห็นไหมจากที่ใช้เมื่อกี้นะมันยังเหลือติดมืออีกนิดนึงอะ เนาะ แล้วก็กลัวมันแบบไม่ทั่วถึงนะคะ ก็จัดเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ให้เกลี่ยให้ทั่วหน้านะคะ ดูจากการเกลี่ยแล้วก็ ดูออกไหมว่ามันก็ไม่ถึงกับเกลี่ยยากเนาะใช่ไหม แต่ถามว่ามีเนื้อเนี่ยมันมีความหนักไหมก็หนักอยู่นะ มันจะไม่เบาเหมือนโจวีน่านะคะ มันจะหนักอยู่แต่มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหหนักจนรูดไม่ไปอะไรประมาณเนี้ย มันก็หนักระดับหนึ่ง แต่คือจะว่าไงมันอยู่กึ่งกลางอะไม่หนักมาก ไม่เบามากอะไรประมาณนั้นนะมันก็เออ เออเอาเป็นว่า ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงลองใช้กันดูแล้วกันเนาะ คืออ่ะเสร็จแล้วนะคะ ดูเบ้าหน้าหนังหน้าใกล้ๆนะคะ คือรู้สึกว่า งานมันโอเคกว่าไอ้จองแซมูนี่นะ ตัวที่เป็น cushion อะเพราะว่าอันเนี้ยรู้สึกมันทำแล้วมันไม่ได้ทำให้รูขุมขนมันกว้างขึ้นอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นเรียกว่าอะไรสิวเซียนใช่ไหมก็ไม่ได้เหมือนเน้นให้มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย รองพื้นตัวเนี้ยได้อยู่ ดูจากขวดนะก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราแบบว่ามีการใช้งานมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ใช้ด้วย อันนี้ก็ดูๆไปเลยนะคะ แต่งหน้าตามปกติเพราะเครื่องสำอางไม่ได้มีอะไรหรูหราหมาเห่าหลากหลายอะไรเลยนะคะ แต่งหน้าเบสิกมากนะคะ ก็เห็นแค่นี้ก็คือคงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าแต่งแบบบ้านๆเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆเป็นคนที่ขี้เกียจแต่งอะ เอาเป็นว่านะคะ เรียกง่ายว่าเสียงบรรยายกับภาพประกอบก็ ไม่ค่อยจะเข้ากันนะคะ ดูไปเลยเพราะว่าการแต่งหน้าของเราไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ นิดๆหน่อยๆปะๆไปนะคะ น่าจะพอดูได้เนาะว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ เนี่ยจริงๆก็จะแต่งกันอยู่แค่นี้แหละ อ้าวลืมบอกไปนะเมื่อกี้สีเอ่อรองพื้นนะคะ เป็นสีศูนย์สามนะคะ Natural Beige นะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับสีผิวอยู่นะ โดยภาพรวม ตัวนี้ก็ใช้กันทั้งคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุ้มมากแต่แพคเกจจิ้งน่ารักมากนะคะ ซื้อเพราะแพคเกจจิ้งล้วนๆ เอ่อราคานะคะ ก็อยู่ที่ สี่ร้อย กว่าบาทนี่แหละตอนที่ซื้อซื้อจาก Yes Style นะคะ อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ที่เราใช้วันนี้อ่ะมีอยู่แค่นี้แหละ เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบแต่งอะไรเยอะๆ เพราะขี้เกียจด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา แล้วเป็นอะไรที่แบบเป็นคนที่แต่งตามากไม่ค่อยได้ เพราะขยี้ตาบ่อยนะคะ อ่ะตอนแรกเนี่ยเราลง เอ่อ รองพื้นไว้ตรงฝ่ามือ เอ่อ ตรงหลังมือก่อนใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราจะลองลงใหม่ๆให้ดูเทียบสีนะคะ ว่าสีมันมีการออกซิไดซ์เยอะแยะหรือเปล่า มันเปลี่ยนไปเยอะไหมนะคะ เพราะอยู่ตรง เรียกตรงหลังมือเนี่ยเนาะ เราลงไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มแต่งหน้าแรกๆนะคะ แล้วพอมาเทียบกับสีใหม่ที่ลงอ่ะ ดูแล้วเหมือนกับ ต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะ มันคือ drop ลงไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ้าวทุกคนที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ พูดมาซะยาวเหยียดนี่ลืมบอกชื่อแบรนด์ไปใช่ไหมเนี่ย คือแบรนด์เขาก็คือ อะไรอะ BT21 มั้งรู้สึกว่า <laughs> นี่แหละน่าจะเป็นชื่อแบรนด์นะคะ แล้วเขาเรียกเป็น tinted foundation นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนื้อมันก็หนักอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเบาบางขนาดนั้น มันก็มีความหนาอยู่ แต่เรื่องความปกปิดนี้ก็ น่าจะระดับกลางนะคะค่ะ แล้วเขาก็จะมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกอยู่ในนี้ด้วยนะคะ มาในขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ด้วยนะคะ นี่เป็นไงผลงานหลังแต่งเสร็จใหม่ๆนะ วันนี้ไม่ได้ลงแป้งเลยเด้อ แค่นี้เลยตามที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะก็มองดูว่ามันก็ปกปิดรูขุมขนได้นะ แล้วก็ตอสิวเซียนมันก็ไม่ได้ดูใหญ่มากนะคะ ซึ่งรวมๆก็ถือว่างานดีแหละชอบอยู่ อันนี้ก็เป็นอัปเดตระหว่างวันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่า นี่คือแต่งหน้าประมาณตอนสองโมงครึ่งนะเช้า แล้วก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ เนี่ยก็จะได้ความมันประมาณนี้นะคะ นี่คือแสงธรรมชาติ มีความมันอยู่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้เคลมเรื่องความมันนี้ แต่ว่าจะบอกว่าเอากระดาษซับไว้อะกระดาษธรรมดาเลย ทิชชู่ธรรมดานะคะ ซับไปก็โอเคอยู่อะมันก็แบบ รู้สึกหน้ามันก็สว่างขึ้นเนาะ เพราะเวลามันมันแล้วมันจะดู drop ลงไปจะดูหมองลงไปใช่ไหม เอากระดาษซับแค่นี้ก็รู้สึกว่าโอเคละ ไม่ได้เติมแป้งไม่ได้อะไรใดๆนะคะ
ก็ห้าโมงครึ่งนะคะ ผ่านไปเก้าชั่วโมงนะคะ ผลงานนี้ในแสง outdoor แบบเฮ้ยโอเคอยู่ได้อยู่แล้วก็ดูไม่มันไม่เมือกอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ถือว่าผลงาน นี่งามอยู่นะ คือราคาน่ะสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ถือว่างานเมือกงานอะไรใดๆ เฮ้ยโอเค สวยงามใช้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูมุมแสงในห้องกันอีกนิดหนึ่งด้วยแล้วกันนะคะ ก็กลับมาที่มุมเดิมนะคะ ผ่านไปเก้าชั่วโมงตอนนี้อย่างที่ผ่านมาในช่วงกลางวันก็คือมีการซับหน้าไปแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะชมผลงาน คือตอนนี้ห้องมืดแล้ว ก็เลยต้องใช้แสงไฟเข้าช่วยนะคะ ก็มันประมาณนี้นะคะ ได้อยู่หรอก เพราะว่าอย่างบางทีอ่ะคือมันมีความเมือกกว่านี้ด้วย อันนี้คือไม่ได้ลงแป้งเลยไงนะคะ มันก็จะได้แบบ อารมณ์ประมาณนี้แหละทุกคน ถือว่าในความรู้สึกส่วนตัวนะก็ถือว่าโอเค มันไม่ได้รู้สึกแบบ เรียกว่าไม่ได้รู้สึกหนักหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะถามว่าเบาสบายแบบรู้สึกบางเบาขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกหนักหน้านะคะ คือจริงๆเขาไม่ได้เคลมเรื่องคุมความมันด้วยไง เพราะฉะนั้นมันได้ขนาดนี้ก็โอเค แล้ววันนี้อากาศก็จะมีแดดบ้างนะคะ เป็นบางช่วง ถือว่าอากาศไม่ร้อนมาก แต่คิดว่าถ้าเป็นอากาศร้อนแบบ summer นะคะ แบบเมษานี่ก็เอาไม่อยู่แน่นอน ต้องลงแป้งแน่นอน วันนี้ไม่ได้ลงแป้งเลยเด้อ ก็ได้อารมณ์ประมาณนี้ละค่ะทุกคน ก็ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ